เออเว้ย ห้าขวบอืม
นี่มานั่งถ่ายนี่
อืม ค่ะเป็น ศาลา ศาลาก่อสร้างพระนั่งเมือง ที่ใหญ่ที่สุดเนาะค่ะแล้วเมืองเสา อุ้ยไม้ต้นบักใหญ่ เลยค่ะ เนี่ย เสาไม้ต้นบักใหญ่ โอ้ เนาะ อืม นี่ล่ะ ป้ามาอัปเดตให้มึง ว่า นี่ ศาลา พระนั่ง ที่ใหญ่ที่สุดเนาะแต่ก็มีอันหลวงพ่อเพิ่นนั่งอยู่นั่นนำ องค์หนึ่งเด้อค่ะเพิ่นเอาผ้าเหลืองห่อไว้อยู่นั่น อืม ใหญ่ แล้ว นี่ ต้นไม้เพิ่นก็ล้อมมา โอ้ นี่ ต้นไม้เพิ่นล้อมมา หลายต้นค่ะ เป็นแถวเลย พุ่นน่ะ นั่น บนนั่นก็สิ ถัดไปนั่นก็สิเป็นไอ้นั่นเด้ค่ะ เป็น เป็นคลองอืม เป็นคลอง ค่ะ โอ้ ใหญ่งามเนาะค่ะ พี่ดุงเจ้า
พระพระพระท่านอยู่ตรงนู้น
รู้จักไม้อ่ะ อืม อืมบ่เจ้ารู้ว่าไม้นี่มันประมาณไม้หยังวะไม้สักบ่
ไม่ใช่
บ่แม่นติ ไม้หยัง
ไม้แดง
ไม้แดง
อืม นี่ข้างล่างนี่คือไม้แดง
อืม เออ
ข้างบนนั่นคือไม้ตะเคียน
โอ้ ไม้ตะเคียนเออเพิ่นเอาแต่ไม้ตะเคียนมาสร้างหมดเลยเนาะ
เสาไม้ตะเคียน
เออ
เสาคือเสาไม้ตะเคียนข้างล่างคือไม้แดง
เออเออ เสาไม้ตะเฮ้ย แม่นมัน ตกมันบ่วะน่ะ ฮะ เป็นยางๆออกอะ
ไป
เสาเพิ่น เฮ้ยเฮาอย่าไปใกล้หลายเขาเจ้าสิว่า
เขาไม่ว่าหรอกพี่ เรามาถ่ายทำ เพื่อช่วยโฆษณาให้
อืม อืม
มันบังมันนี่นะนี่ไหมอย่างนี้ไหม มีไหม
เออ ได้ก็ดี นี่เนาะ มันก็สิเป็นเสาเอกเสาโทเพิ่นบ่
ชัดไหมอย่างนี้ชัดไหม
เออก็พอนั่นอยู่เนาะ โอ้ คราวเดียวเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดคราวเดียว ถมที่เฮ็ดคราวเดียว
เสาสองต้นถ่ายด้วย
เออถ่ายอยู่ นี่เห็นผูกผ้าเหลืองผ้าแดงก็สิเป็นเสาเอกเสาโทนั่นตั่วค่ะ เออต้นบักใหญ่เลย อืม
แล้วก็พระอยู่ด้านนอกนู่น
อืม เราขอ เราคันแม่นเราย่างลงไปด้านหลังนั่น เพิ่นสินั่นเราบ่ นี่ค่ะ ข้าง ข้างล่าง ข้างล่างนี่สิเป็นไม้แดงเด้ค่ะเนี่ย เป็นพวกเสาไม้แดง ข้างเทิงเป็นไม้ตะเคียน เอ้า เพิ่น เพิ่นเป็นหยังคือเอาไม้ตะเคียน พ่อใหญ่ดุง ไม้ตะเคียนดีจั่งใดวะ ฮะ
เป็นไม้เล็กๆเป็นไม้ที่ไม่มีใครกล้าเอามาใช้ในวัด
อ๋อ
ไม่มีใครกล้าเอามาใช้
เออ มันสิมีพวกนางตะเคียนมีหยังประมาณนั้นติ
นั่นนั่น
อืม โอ้ ไม้ตะเคียน
ไม้คงจะไม้บ้านเก่าบ้านซื้อไม้เก่ามา
อืม เราอย่าไปอันนั้นหลาย
หลวงพ่อช้างก็มีเห็นไหม
ฮะ นี่ ต้น ต้นไม้